ไหม
ไปหาหน่อไม้มาต้มบ่
อืมมันไม่ใช่
ได้จักหม้อเลย
มันจะได้หม้อนี้ปรุงไว้ดิ
อืมสิต้มไปขายบ่
ที่ต้องไปขาย
โอ้คนสิขายหน่อไม้ต้มได้พี่น้องวันนี้ <laughs> เต็มหม้อเลย
อืมอืม
อืม
นี่ก็
ต้มแบบนี้แล้วก็ใส่ถุงน้อยบ่
อืม
ถุงยางเนาะ
ไม่ได้แล้วเอามาไม่ได้บาทนี่
โอ้พี่น้องผู้ เนาะ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้ก็ ลงมาทางเตาถ่านพี่แหละพี่น้องเนาะโดยกะหลังจากที่ว่ามาแต่หาซื้อหัวอาหารให้น้องหมาของผู้วงเพิ่นพี่น้องเนาะกลับไปซื้อแถวในเมืองเพิ่นแหละ ก็เลยได้มาพี่สวยเติบเนาะ เพราะว่าไปเช้าหลายเพิ่นก็บ่เปิดห้านหั้นนะพี่น้องโดยก็เลยสิแวะมาหาแม่เฒ่าคำเพิ่นพี่น้องจักเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะโดยตอนสวยๆพี่น้องไอ้มื้อนี้ก็บรรยากาศแบบแดดพี่น้องฮ้อนคักมื้อนี้ <laughs> โดยฝนก็ยังบ่ทันตกเนาะมื้อนี้ก็ โดยเดี๋ยวสิไปหาแม่เฒ่าเพิ่นเลยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะ อืมโดย ท้องฟ้าก็พี่น้องเขียวอยู่เนาะ ฝนสิตกบ่มื้อแลงหรือว่าจังใดเนาะ <laughs> เห็นเพิ่น ต้มอิหยังก็บ่ฮู้พี่น้องในหม้อเนาะเห็นควันๆอยู่ <laughs> จักเพิ่นต้มอิหยังกิน เด้ ต้มใส่อันหม้อก็ใหญ่เลยแหละพี่น้องยังต้มยังดอก <laughs> โอ้แม่เฒ่าเพิ่นพี่น้องสบายดีแม่เฒ่า
มีข้าวเลย มีข้าวเลย
เวอ
สบายดี
โดยกินข้าวกับหยังเด้
กินกับโกยมัน
ว่ากินกับกล้วยพี่น้องเลย
อืมทำมาโกย
อืมได้ยินคือว่าสิไปใช้เกาะกินนี่นะ
หืม
สิไปใช้เกาะกินนี่
ไปนี่นะ
อืม
ไม่ไปเลย
ว่าสิไปสอนบ่
เออว่าโชว์แม่โชว์เนี่ย
อืม <laughs> เราสิไปนำอยู่บ่
มันมันมีไป
<laughs> สิได้อยู่บ่สอน
มันมีไป
อืม
ตัวอีทองอีทองมีไปตัวอีน่าอีน่ามีไป
เออปลาทองเพิ่นก็มาบ่
อืม
อืมเพิ่นคือบ่ไปนำเนาะ
มันมีไป
<laughs> เราไปสอนเบิ่งบางทีได้
มัน มันคนโหมันไปวะ
เออเพิ่นเป็นอันนั้น
เรียนไป
เป็นรอบเดือน
อืม
ลงน้ำมันเปื้อน
อืม
ว่าพี่น้องขาว กับมะกล้วย เอ้ยแอนนาเพิ่นไปใช่แหละ
แล้วไป
<laughs> อืมเพิ่นไปเนาะ
เราใช่เราใช่
มื้อนี้อืม บรรยากาศวันนี้แดดคักเนาะ
ได้ละ
ฝนสิตกบ่พี่น้องผู้เอ้ยแอนนาเพิ่นก็เนาะ ย่างมาทางเตาถ่านพู้นแหละ <laughs> อืม เห็นแต่เตาถ่านพี่น้องพอเฒ่าเพิ่นกะ เจ้าของหายเนาะ
แล้วก็ทองคายละ หานมืออ่ะ
<laughs> เมื่อบาทเดียวเลยพี่น้องเพิ่นกะบ่ได้บอกบ่ได้หยังดอก
อืม
อืม
บริบราณอยู่ใช่
<laughs> มานั่งนำแม่เฒ่ากันก่อนพี่น้องบัดนี้ มานั่งกับแม่เฒ่ากินข้าวก่อน <laughs> กินข้าวก็มากล้วยซ้ำ
เขาก็มาคุย
มันอยากมื้อหน่อยหนึ่งเนาะเบิ่งนี่ อืมไปไสมื้อนี้ไปตัดไม้บ่
บอก
อยู่เฮือน
ไป
อืม
หาลูกไม้
ไปหาหน่อไม้มาต้มบ่
อืมไม้มาต้ม
ได้จักหม้อเลย
มันจะได้หม้อนี้ปรุงไว้ดิ
อืมสิต้มไปขายบ่
ที่ต้องไปขาย
โอ้คนสิขายหน่อไม้ต้มได้พี่น้องบัดนี้ <laughs> บ่ได้บ่ได้ขายหน่อไม้อันดิบเนาะ
อืมขายไม่ต้มไม่หวาน
อืม คือสิได้ขายอยู่เนาะค่ะว่าเนาะ
อืม
เพราะว่าเขาต้มสุกแล้วพี่น้องมีแต่ว่าไปเลาะขายแถวบ้านนี่แหละ
อืมก็เรา
บ้านแบบ อ่าแถว
ได้ขายได้ขายอยู่แล้วนะครับ
ในบ้าน อืม อันเคยเคยไปขายอยู่บ่
ใช่
อืม
ไปเมื่อนั้นอย่าง ที่ได้มันออก
อืม
อยู่ทางหุ่นอีผุนมันบึ้งนั้นมันได้
อ๋อแบบหน่อไม้อันไรอิหยังนี่บ่
เดี๋ยวมาได้ตุ่มแล้ว
อืมแบบไปเลาะขายเบื้องนั้น
อืม
เพิ่นก็ไปขายเนาะใครเนาะเพิ่นกล้าไป
ไป
อืม
ไปอยู่ไม้ในชงชงไม้ตุ่ม
โดย
อย่าพักได้ชา
ขายถุงเท่าไดเลย
มันก็ไม่ ไม้กระทงชีพ พักนั่นก็มือนั่นก็มัดชีพนั่นได้ห้าชีพ
อืม อืมได้หาสิบพัน
อืม
ดีกว่าบ่ไปขายเนาะ
อืมเคยไปขายอยู่เมื่อ
<laughs> ได้สำนักพี่น้องไอ้เพิ่นก็ได้ อืม
อยู่ห้างอยู่แบบกันประพรมห้างอยู่แบบรับมา
มาหลายเลย
มาลายแล้วมีห้าง
อืม
ห้างก็ห้างไปซื้อใครบ่ห้างเดินมันยับ
มี มีแต่ห่านห่านอันเทิงวิทย์อันนั้นไปในหนึ่งหั้นแหละหมาเนาะ
อืม
มาหลายระวังหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
มาลาย
เพิ่นบ่ได้ค่อยอยากหับได้หมาคบกะ
แม่
มันมันมันบ่คือหม้องอื่นเนาะ
เป็นยาหับได้เลย
แบบ เคยแต่เก่าช่วงยังน้อยหั้นนะเฮาย่างไปแบบเฮาก็บ่ได้หยอกอิหยังดอกก็มาสวบเลยเนาะสวบแล้วบัดนี้มันก็เข้าเล่มหนึ่งพี่น้องแต่ก็ไข้แต่มันผ่านมาโดนแล้วก็บ่ได้เป็นหยังหั้นนะบ่มีอาการหยัง
เออไม่เยอะแหละ อืม
แบบเพิ่นก็บ่รับว่าให้ใส่แบบใส่ยาอิหยังเอาหั้นนะ
เก่าเดี๋ยวนี้ชักได้
จะไปขายก็ระวังแน่
แล้วมัน
<laughs> เอื้อยแอนนาบ่ไปหรือว่าเจ้านี่ เจ้าก็ไป
ไม่ท้าจะไป
อืม
อีนาพี่มาได้ลบนึง
เออเพิ่นก็ไปขายได้เท่าใดเลย
ไม่ใช่เอาผ้าจะไม่ดี
โอ้อืม
เป็นมาก็เป็นตะขายลูกเป็นขายให้เธอแล้วเป็นไปเพื่อให้ได้
โดย ดีแล้วเนาะ
อืม
เฮาบ่ได้ไปตัดไม้เพิ่นก็หาหน่อไม้เลาะขายพี่น้อง
อืม
<laughs> เลาะขายแถวในบ้านนี่แหละ
เนี่ยขายในบ้านนะ
ต้มสุกแล้วนะเพิ่นก็ซื้ออยู่ดอกเนาะ
อืม
ถ้าว่าไปทุกมื้อหลายก็บ่ขายบ่อยากได้
เออ
ต่างซื้อซอยเนาะ
เขาที่ชี้ซอยแหละจำจะมือไปทีนึง
อืม ทานเป็นจั่งใดทานใหม่อยู่บ่
เดี๋ยว ไม่ได้ใช้ยาควาย
อืมยังบ่ทันขวัด <laughs> โดย
มืออื่นก็ได้ฉีดยา
อืม
ก็ได้สองคืนสามคืน
มันนั่นเนาะให้มันอันนะ
สามแม่นี่แหละ มืออื่นนี่ใช่ไหม
แดดก็คือสิไหม้ไวอยู่เฮาวะ
อืมบึกคือที่ไม้คือนี่ เบิ่งแรกมานะ
อากาศ อากาศอ้าวพี่น้องมื้อนี้
อืม
เสื้อแขนยาวแห้งๆเนาะบ่ใส่เพราะว่าแห้งอันน่ะ
แม่น่ะ
เหงื่อเต็มอยู่ ข้าวข้าวเที่ยงบ่หรือข้าวเช้า
เขาทีเลยนะ
อืมคิดว่ากินข้าวเช้า
บอ
<laughs> ส่วนหลายแม่เฒ่าเพิ่นสิกินข้าวตอนอ่าสวยๆพี่น้องข้าวเช้าเพิ่นก็ กินกับมะกล้วยเนาะ
อืม
หน่อไม้ก็บ่ไหวแล้วกินทุกมื้อแล้วบ่แม่เฒ่า
เรื่องไอ้ก็ยำใหญ่อ่ะ
อืมหน่อไม้ก็หน่อใหญ่ๆซะเนาะ
ไม่กินนะยำใหญ่อืม
มีแต่ตำเพิ่นกินได้พี่น้องตำ
เป็นการ
ตำเอาถ้าว่าแกงก็เฮ็ด แลบๆเนาะ
เมื่อนั้นแกงเขายอดมาตัดเอาตัดเอาเม็ด
อืม
ตัดเอาไปจักนึ่งแกงเขายอดมัน
อืม
อ่อนเลย
ยอดมันน่ะอ่อนเลยเนาะ
อืมอ่อนได้
แกงเจ้าก็เลือกเอาแต่ยอดเถอะ
เลือกเอาเขายอดมันตัดเอาใช้อ่าง
อืม
มันนั่นนี่นึ่งจาก
เฮ็ดจั่งใดเรากินบ่ได้เด้ซะเราก็กินแต่แนวอ่อนๆเอาแบบตัดเอาปลายมันแล้วก็ส่วนอันนั้นมันก็ปะไว้พี่น้องเนาะ
ไม่ได้อ่อนนะ อืม เอาไว้เลย
ถ้าว่า เราสิกินเบิดอันนั้นเพราะว่าหยำบ่ได้
ไม่ได้มันจะอ่อนได้
บ่มีฮอดแขว อืม อืม อืมแขวบ่มีกินยากเนาะ แฮ่งอันนั้นซ้ำใครแต่ว่าบ่มีกระเพาะบ่มีหยังพี่น้องเอ้ย ก็ง่ายอยู่ดอกเนาะ
ใครจะไม่ใช่อืมใครจะไม่ใช่กระเพาะคือมึง
โดย ถ้าว่าเป็นกระเพาะนะ กินอยู่นะเราก็แต่ว่าแบบถ้าว่าสิกินทุกมื้อหลายก็บ่ไหว
มันไปละ
กินแล้วก็รู้สึกเจ็บแหละพี่น้องแต่ก็ อันกินยาใส่หั้นนะ
นั่นแหละ
ถ้าว่าเรา
ไม่ใช่ต้มน้ำร้อนในเมือง
อืม ต้มน้ำร้อนอิหยังกินแบบ
อืม
กินเผื่อเลือดได้ไวก็ดีเนาะ บางทีเรากินอิหยังเผ็ดอิหยังหลายมันก็เป็นนะ เห็นเพิ่นไปขุดก้อย
อืม
<laughs> ร้านประบนเพิ่นมาขุดก้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันยังอีกอาทิตย์หนึ่งนี่บ่ประมาณห่อข้าวหั้นนะ
นั่นอะไร
เพิ่นเลย
อยากเขาเอามือเลยก็
จักมื้อจักค่ำมื้อนี้หาเจ็ดค่ำเลย
เดี๋ยว
แฮมเจ็ดค่ำแม่นล่ะ
คือในบางมือวันข้านข้านที่มานี่
มื้อวันคานสิมานี่บ่
นะข้านที่มานี่บ่เหนียวข้านนาเพิ่นบ่
วันคานหนาติ
ยังข้านนาเพิ่นละ
คานสิมานี่ก็ยังอีกมื้อมื้อหนึง
อืม
ยังอีกสองมื้อบ่ จันทร์คาน
แน่ค่ะ
มื้ออื่นน่ะเนาะ
ที่บ้านนี่เนาะ
มื้อนี้วันอาทิตย์มื้อนี้วันจันทร์เด้ อาจจะคานสิมาพุ่นแหละ
ยังข้านที่มา
ยังโดนอยู่เนาะ
เดี๋ยวดีแล้ว
แต่ว่าแม่เฒ่าเพิ่นบ่ได้ไปใส่บาตรพี่น้องเนาะเพิ่นเข้าศาสนาอันนี้
อืม
มีแต่ลูกหลานไป <laughs> อืมบอกมานี่ขึ้นฮอดเทิงพี่บ่
ไปเลย ร้านไป มาขึ้นเนี่ย
อย่าเพิ่งลงเด้อกล้องสิตก <laughs> อืม แม่เฒ่ากินข้าวกับมะกล้วยของหวานพี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นกินเป็นตาแซ่บ เอาให้บ่ได้ค่อยกิน อะไร อย่าเพิ่งลงไหม
โอ้ยมันเย็นเขา
มาปลาทองเพิ่นบ่
อืม
มานำเจ้าของ
มันเขาบอกว่ามันมีมือแต่ว่ามันชื่นนี่
อืม อยู่นี่เลย
อืม
อืม
แล้วเอาเขา มีมือ
มื้อนี้พักผ่อนก่อนพี่น้องไปตัดไม้เนาะ
พักผ่อนก่อน
งบก่อน <laughs> สิซื้อเอาบ่หรือว่าสิไปตัดเอาเองอีกบัดนี้
ชื่อแล้ว
อืม
ชื่อได้ ไม่น้อยตัดเอา
ปนกันเนาะทั้งซื้อแล้วก็ไปตัดเองแน่
อืมปนกัน โอ้ยใกล้มีแค่ใกล้จะมีอะไรอ้าว
อืม
นั่น
โอ้ เป็นเกลือหมาพี่น้องเอ้ยพวก
อืม
เป็นเกลือขาวหมา หมาอันปลาทองเพิ่นเนาะแต่ว่ามันอยู่นี่
อืมอ้าว
มามาอยู่นี่เลย
ไปบัดนี้
มีแต่ว่าให้เกลือขาวเอาหั่นแหละ <laughs> อืม
ทุกนี้ผู้เจ้านั่น
อยู่นี่ก็ร้อนเนาะอยู่นี่เนาะ
เยอะ ฮ้อนได้อยู่นี่
ไปอยู่เพื่อบนได้เย็น
อืมพุ่นก็เย็นมันมีโฮมไม้ดิ
แทน มันมีต้นไม้ ต้นอันต้นคอง
อยู่นี่เถอะ ฮ้อน
อืม อืม ใส่ของ เพิ่นกินข้าวแล้วแหละพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับ มะกล้วย แดดว่านว่านนี่ก็อันนั้นบ่ว่านนี่
อืม
ว่านนี่ฝนบ่ได้ตกติเนาะ
บ่
อืม ใครในดอกถ่านจังไหมไว้ <laughs> แต่ว่าฮ้อนนี่แหละเนาะ
อืม อืมผมไม่จุกได้วาน อืม
ฮ้อนคักเลย ยอดยอดมะอึเจ้าก็ยังเอาได้กินอยู่บ่
อ่ะ
ยังยังอยู่บ่
อ่ะ อืม
เพิ่นเห่าอันนั้นเห่าเขาเจ้ามาพี่น้องมา เห่าคักแท้
อืม
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ว่าเจ้าไปเลาะขายผักว่ะ ไปเลาะเลาะขายแถวเทิงหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเลาะขายยอดมักอึเพิ่น
แม่นไม่ชื่อนะ
แม่นเพิ่นก็ซื้อซอยเนาะ
เป็นไปชื่อชอย
หมากมันบ่มีบ่
บอกนี่จะมาคนนี้
อืม
นี่เป็นจังมันเป็นใช่
เป็นนำมันนั่นเนาะบางทีมันบ่อ้วกก็มันบ่มีหมากเลยเนาะ หรือว่าดินมันเป็นน้ำดินบ่
ใช่เลย
อยู่เรือนก็มีอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิจับหรือบ่พี่น้องมันเป็นแบบ
มันมีจับได้เป็นอยู่มันมีจับ
อันหมากหมากน้อยๆหั้นนะ
เออมาน้อยๆทำโอตีนบมือ
อืม อืม
ทำไกลๆเน่า
อืม บางที
รุน
บางทีมันก็เป็นนำเราปลูกแหน่
จะมันเป็น
แม่นบางทีมัน
ว่าอันนั้นจะเป็นได้แต่ทำมันดีนะ
อืม
มากินชามหน่วยได้ดิ
อืมโดย
ยังชงหน่วย
ต้มหน่อไม้เลย
มันคืออะไร
หม้อที่สองนี่ต้มด้นแล้วบ่
เอาที่ชองนี่ ท่านในแห้งแข็งน้ำ
อืมเพิ่นต้มหน่อไม้สิเอาไปขายยามแลงนี่แหละ ตอนแลงนี่บ่หรือมื้ออื่น
อัน แล้วก็มืออื่นที่จักดอก
อืม
มอนคือแห้งชงน้ำละ
อืม
ยังบ่จืดเดินจักแล้วเนาะ
จืดอยู่ดอกหน่อไม้อันสังไพรยังจืดง่ายอยู่ <laughs> เพิ่นต้มหน่อไม้สังไพรพี่น้อง
มันยังไฟมันนี่แหละ ว่านี่เห็นไปหารู้ไม่ไร
อืม
กันอีน่า
โดย
โอ้บนปลาจนที่ตายแล้ว
อืม เพิ่นต้มหน่อไม้พี่น้องเด้ทางนั้นเลยเนาะต้มไว้
น่ะเบื่อ
เพิ่นต้มเต็มหม้อเลย
อืมอืม
อืม
นี่ก็
ต้มแบบนี้แล้วก็ใส่ถุงน้อยบ่
อืม
ถุงยางเนาะ
เลยถุงยาง
ไปเลาะขายบัดนี้
ไปดอกขาย
อืม หน่อไม้สังไพร
ถุงขายแห้งทงนะ
แช่น้ำไว้แล้วก็จืดเลยอย่างหยัง
แช่แล้วได้นี่ได้เย็นไม่ได้ได้น้ำมันได้
อืม มีแต่หน่อใหญ่ๆเนาะ
แช่แช่น้ำเย็นได้
อืม ยังอีกหม้อนั่นพี่น้องบัดนี้
ยังอีมอนั้นบ่
โอ้ต้มสองหม้อแล้วเนาะมื้อนี้
เป็นสองมอได้
<laughs> โดย
ลูกไปผู้ชมมาไม้แหละมัน
อืม เพิ่นไปหาทางใดล่ะคือได้หลายแท้
ผู้พอดีในตี
อืม ไปทางพู้นเนาะ
อืม
อืม ขายแบบต้มแล้วมันก็สิได้ขายอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นก็ไปแล้วก็กินโลดเนาะ
นี่
กินแกงหลายก็ได้
อันอีในเต้ ในเต้ได้แคบพื้นได้
อืมเพิ่นสับให้
แคบมาเถอะแคบมาเถอะฮะเต็มกระตาค่ะค่ะเต็มกระตาแล้วเอามามีได้บาทนี่
อืม อ๋อพี่น้องผู้ เนาะผดแท้ผดว่า ต้มหน่อไม้พี่น้องของแม่เฒ่าเพิ่น หน่อไม้สังไพร ต้มคักเนาะ
อืม
เอาขึ้นแบบเป็นยอดเลย
เดี๋ยวไอ้ชุบ ต้มควางอันนี้ผัดหม้อนี่มันใหญ่
อืม
หม้อนั้นมันน้อย
โดย
ต้มชักชักลงเลย
<laughs> ต้มไว้ผักขะแยงก็มีอีก
พอขี้แง่ก็มี
มีกุ้งนี่คือสิคัก
มีแต่เจ เฮ้ยเท่าเจมันมีเจ
อืม เอาไว้เลาะขายพอได้เนาะ
อืม ใส่ได้
อืมเห็ดเห็ดทงเท่าใดทงสิบบ่หรือทงห้า
ไปถูกคิดได้
อืมเห็ดทงสิบพัน เพิ่นพากันกินข้าวสวยแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่งแล้วเนาะหากินข้าวเที่ยง
มาลงถึงบ่
แม่นไวได้โมงก็ได้
ว่าได้ไปแต่เช้าได้เลย
<laughs> อืม โอ้เสียงรถไฟได้คือดังคักแท้เนาะ
จะ นั่นเด็ก
ขี่ไปขี่มาได้ยินแต่เสียงรถ
เออ
รถบ่มีอันนั้นพี่น้องเอ้ย ท่อมันดัง
เออเราอีนาง
เพิ่นมาหาหน่อไม้หั้นแหละ
มาหาหน่อไม้คุดโกย
มาหาหน่อไม้กับพุดกอยปนกัน อันนั้นก็สวนบักอึเพิ่นเนาะ ตอนแลงก็บ่ได้บ่ได้ไปไสดอกเนาะตอนแลง
บอก
อืมพักผ่อนแน่
พ่อได้ไม่ไป
<laughs> พักผ่อนก่อนไปทุกมื้อหลาย
ไปก็มือล่ะ
อืม เห็นแม่เฒ่าเพิ่นต้มอิหยังเด้ว่าควันคักแท้ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยว่า <laughs> ต้มผดบวกๆอยู่เนาะ ต้มหน่อไม้ หน่อไม้ไร่เจ้าก็เคยอันต้มขายอยู่บ่
ต้มนะ
อืม หน่อไม้อันนี้ก็น้อย
มือชื่อนะต้มแล้วไม่ไหลได้
อืมอันนี้หน่อใหญ่ตัวนี้
มันไม่มีหม้อใหญ่มัน
อืม
แต่ก็
โดย พอได้กินเนาะ บักหุ่งบะบนกะดกดกพี่น้อง
ลกเลย
โอ้ ซ้ำสิตำเนาะย่างไปกินนี่กะเห็นเพิ่นกินตำบักหุ่ง หลายได้เพิ่นปลูกไว้ทางลุงแหล่เพิ่นปลูกเด้
ตามขมือได้ค่ะ
แม่นต้นน่ะก็แม่นเนาะอยู่ลุ่มน่ะก็มี อันนี้จะเป็นต้นใหญ่ ไก่เทียงปะนางเพิ่น บรรยากาศอบอ้าวมาแรกนี้จะว่าตกมาแน่ๆบ่จ๊ะ
อยาก
<laughs> แดดยามเว้นตกยามกลางคืน
เ
<laughs> แม่เฒ่าย้านอีกแล้วเนาะ <laughs> อืม
ออ คืนนี้ก็ไปท่าเมื่อคืน
อืม
ว่าฝนที่ตก
อืมโดย
แล้วก็เลยบีน้ำยายบุญพุ่นเป็นดึกมานอน
อืม
คืน
ยันอันฝนตกลมหั้นแหล้วเนาะทางลมทางฝน
เออยานฝน
มันก็มาบัดเดียวเลยได้พี่น้องไอ้ฝนลมนี่ก็ได้
แม่น
อืม พอดีเพิ่นต้มหน่อไม้มื้ออื่นถ้าบ่ได้ไปขายมื้อนี้ก็เนาะมื้ออื่นก็ไปตอนเช้าพอดีแหละ
อืม ไม่ได้ไปขายมันนี่ก็เมื่อเช้า
อืม ตอนเช้าพอดีพอดี
อืม
เอาเดี๋ยวก็เฮาก็สิไปก่อนแม่เฒ่าบัดนี้เนาะ
อืม
อ่าฮ้อนพี่น้องเอ้ยสิไปหลิ้นอยู่พุ่นบ่เจ้านะ
ไปเลยไป
<laughs> ไปหลิ้นอยู่พุ่นก็ได้มันฮ้อนอยู่พี่นะ
มันฮ้อนแต่อยู่นี่ฮ้อน
หลิ้นน้ำหมู่น้ำคู่พุ่นแหละหลายคนเนาะ
น้ำมูน้ำคูพุ่นละ
อืมโดย
เมียงโมหลายคน
เอา ต้มหน่อไม้ไว้ก่อน
อืม
<laughs> เอาสบายดีนะแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
อืมโดย เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ อ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็ต้มหน่อไม้ไว้พี่น้องไอ้ซองหม้อนี่แหละเนาะเพิ่นต้มไว้ไปขายมื้ออื่นเพิ่นว่า ให้เอื้อยแอนนาไปขายบางทีเพิ่นก็ไปรอเองเนาะแถวในบ้านนี่แหละเพิ่นไปหา อ่าวางเช้านี่พี่น้องเนาะโดยเอาคลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี